สวัสดีครับ ผมดรมารอนเวท ยินดีต้อนรับสู่สำนักงานใหญ่ยูซาน่าเฮลท์ไซเอนซ์ ภายในอาคารนี้คุณจะได้พบกับสำนักงานที่รองรับองค์กรขนาดใหญ่ของเรา ซึ่งมีพนักงานมากกว่า หนึ่งพัน คน และนักธุรกิจยูซาน่านับแสนคนทั่วโลก ที่นี่คือหัวใจของยูซาน่าซึ่งคุณจะได้พบกับโรงงานผลิตอันทันสมัยที่สรรสร้างผลิตภัณฑ์ ซึ่งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต ของผู้คนจำนวนมาก ทั่วโลก ผมก่อตั้งยูซาน่าในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยมีพันธกิจที่จะช่วยเหลือผู้คนบนโลกให้มีสุขภาพดีขึ้น ภารกิจนี้ดำเนินการด้วยวิทยาศาสตร์อันล้ำสมัย การวิจัยอย่างกว้างขวางและมาตรฐานการผลิตสูงสุด เมื่อคุณนำสามสิ่งนี้มารวมกัน คุณจะได้รับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีที่สุดที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพและทุกๆด้านของชีวิตคุณ กระบวนการผลิตที่คุณกำลังจะได้เห็นนี้นั้น มีขนาดใหญ่ซับซ้อนและต้องใช้ความมุ่งมั่นอุตสาหะอย่างมากในการไปสู่ความเป็นเลิศนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมยูซาน่าถึงสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นเยี่ยมที่สุดในโลกได้ ทุกอย่างที่เราทำที่นี่ช่วยให้คุณรัก และรู้จักใช้ชีวิตขอให้เพลิดเพลินไปกับการเยี่ยมชมการผลิตของเราครับ ทุกสิ่งที่ยูซาน่าดำเนินการในห้องปฏิบัติการไปจนถึงการผลิตและพื้นที่จัดเก็บในคลังสินค้าล้วนเกี่ยวข้องกับโภชนาการของลูกค้า ขั้นตอนของเราเริ่มตั้งแต่สูตรที่เลือกใช้ส่วนผสมที่ดีที่สุดเท่านั้น โดยมีการตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัยของวัตถุดิบและส่วนผสมอย่างต่อเนื่อง เมื่อส่วนผสมต่างๆส่งมาถึงยูซาน่าเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมคุณภาพจะใช้อินฟราเรดสเปกโตรสโคปีเพื่อตรวจสอบตัวอย่างก่อนจะส่งไปยังห้องปฏิบัติการเพื่อวิเคราะห์ต่อไป ห้องปฏิบัติการเป็นส่วนสำคัญในโปรแกรมคุณภาพของยูซาน่า ซึ่งสร้างตามมาตรฐานหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตของอุตสาหกรรมการผลิตยาหรือ จี เอ็ม พี หากมีสิ่งใดไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่เรากำหนดไว้อย่างเคร่งครัดด้านความบริสุทธิ์สถานะปริมาณสารที่เหมาะสมคุณภาพและประสิทธิภาพสิ่งนั้นจะไม่ถูกใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ ผู้เชี่ยวชาญและนักวิทยาศาสตร์ใช้เทคนิคอันทันสมัยในการวิเคราะห์หาองค์ประกอบที่มีอยู่ในสารต่างๆเช่นเทคนิค Inductively Coupled Plasma Mass Spectrometry เทคนิค High Performance Thin Layer Chromatography หรือเทคนิค เอช พี แอล ซี เทคนิคอินฟราเรดและ Ultraviolet Spectroscopy เทคนิคก๊าซโครมาโตกราฟีและเทคนิคอื่นๆอีกมากมายในการวิเคราะห์ส่วนผสมแต่ละอย่างเพื่อคุณภาพที่ดีที่สุดของยูซาน่า เรายังได้ทำการทดสอบสารปนเปื้อนและเชื้อโรคที่เป็นอันตรายเช่นซาโมเนลลาเชื้ออีโคไลเชื้อสแตฟเชื้อรายีสต์โลหะหนักและกากสารอินทรีย์ Essential ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักของเราต้องผ่านการทดสอบต่างๆถึง เก้าร้อย ประเภทด้วยกัน ที่ยูซาน่าโภชนาการของลูกค้าอยู่ภายใต้การดูแลที่ดีที่สุด ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตจะป้องกันการปนเปื้อนของผลิตภัณฑ์ด้วยการแต่งกายตามมาตรฐานซึ่งรวมถึงการคลุมรองเท้ากางเกงแบบพิเศษหรือการคลุมกางเกง เสื้อคลุมห้องปฏิบัติการหมวกคลุมผมที่คลุมเคราการล้างมือและการฆ่าเชื้อ ทุกคนที่สัมผัสผลิตภัณฑ์ต้องสวมถุงมือแม้แต่ผู้ที่มาเยี่ยมชมก็เช่นกัน ความบริสุทธิ์ของผลิตภัณฑ์สามารถยืนยันได้จากระบบล็อกอากาศที่ควบคุมความกดอากาศจึงช่วยป้องกันฝุ่นละอองและสิ่งปนเปื้อนต่างๆเมื่อส่วนประกอบผ่านการตรวจสอบแล้วการผลิตก็พร้อมจะเริ่มต้น พนักงานฝ่ายผลิตจะชั่งน้ำหนักเพื่อให้ได้ส่วนผสมที่ถูกต้องตามสูตรที่เป็นลิขสิทธิ์ของยูซาน่า ก่อนจะถูกนำมาร่อนอย่างพิถีพิถัน วัตถุดิบใดที่จับตัวกันเป็นก้อนจะถูกทำให้แตกตัวเพื่อการผสมที่ดีที่สุด ส่วนประกอบจะถูกคัดกรองซ้ำเมื่อผ่านเครื่องร่อนแบบสั่นสะเทือนไปยังแม่เหล็กจากธาตุแร่เอิร์ธ ลงไปสู่เครื่องผสมหนึ่งในสี่เครื่องของยูซาน่า หลังจากนั้นส่วนประกอบทั้งหมดจะถูกผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้วส่งไปยังเครื่องเพื่ออัดให้เป็นเม็ด ส่วนผสมที่บรรจุในถุงขนาดใหญ่จะถูกแขวนไว้เพื่อเตรียมส่งไปอัดเป็นเม็ด ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตจะปล่อยให้ส่วนผสมไหลเข้าสู่เครื่องอัดเม็ดซึ่งหมุนเร็วพอที่จะทำการผลิตได้ถึง ห้าแสน เม็ดต่อชั่วโมง เครื่องมีแรงอัดมากกว่า หนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อตารางนิ้วเพื่อผลิตเม็ดผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์ที่สุด แม้เครื่องจะทำงานในอัตราเร็วที่น่าทึ่งแต่ก็ยังคงมีการตรวจสอบเม็ดผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เม็ดผลิตภัณฑ์ที่ไม่สมบูรณ์จะถูกส่งไปที่รางคัดทิ้ง ทุกๆ สิบห้า นาทีผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตจะตรวจสอบตัวอย่างเม็ดผลิตภัณฑ์เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นไปตามมาตรฐานสูงสุดของยูซาน่าตัวอย่างใหม่จากการผลิตจะถูกตรวจสอบน้ำหนักและความหนาที่เหมาะสมเรายังตรวจสอบความแข็งของเม็ดผลิตภัณฑ์ว่าละลายได้อย่างสมบูรณ์เพื่อการดูดซึมที่ดีที่สุด ขั้นตอนต่อไปคือการเคลือบผิวเม็ดผลิตภัณฑ์ด้วยโปรตีนธรรมชาติจากผัก ซึ่งจะช่วยปกป้องส่วนประกอบสำคัญและทำให้ง่ายต่อการรับประทาน หลังการเคลือบเม็ดผลิตภัณฑ์จะถูกตรวจสอบอีกครั้งก่อนส่งไปทดสอบขั้นสุดท้าย ตัวอย่างจากการผลิตแต่ละครั้งจะถูกส่งไปยังห้องปฏิบัติการควบคุมคุณภาพ เม็ดผลิตภัณฑ์บางส่วนจะถูกนำไปตรวจสอบค่าการละลาย ขณะที่บางส่วนจะถูกตรวจสอบด้านความบริสุทธิ์สถานะคุณภาพและประสิทธิภาพ เมื่อเม็ดผลิตภัณฑ์ได้รับการเคลือบและผ่านการทดสอบแล้วก็ถึงขั้นตอนการบรรจุซึ่งจะเกิดขึ้นในสองสายการผลิต สายการผลิตแรกมีเครื่องจักรที่เรียกว่า Unscramble ซึ่งจะจัดวางขวดบนสายการผลิตในตำแหน่งที่เหมาะสม โดยเรียงเป็นแถวเพื่อรอการบรรจุ ก่อนจ่ายเม็ดผลิตภัณฑ์ลงขวดเม็ดผลิตภัณฑ์ที่แตกหักจะถูกคัดออกโดยถาดเขย่า เม็ดผลิตภัณฑ์ทุกเม็ดจะถูกนับเมื่อตกลงสู่ขวดเพื่อให้มั่นใจว่าการบรรจุครบถ้วน แต่ละขวดจะผ่านเครื่องตรวจจับโลหะและจากนั้นจะถูกตรวจสอบน้ำหนัก ขวดจะถูกปิดฝาหลังผ่านการตรวจสอบเหล่านี้ สายพานชุดพิเศษจะทำการติดฉลาก หลังจากนั้นซีลหุ้มฝาขวดจะถูกผนึกกับขวด เซ็นเซอร์จะตรวจเช็คซีลเพื่อให้แน่ใจว่าขวดปิดสนิทเพื่อรักษาความใหม่และความปลอดภัย ขวดที่ไม่ผ่านการตรวจสอบจะถูกคัดทิ้ง หมายเลขล็อตถูกพิมพ์โดยเครื่องพิมพ์ inkjet ในสายการผลิตที่สองเครื่องจักรจะแตกต่างกันแต่กระบวนการจะเหมือนกันขวดทุกขวดจะถูกส่งไปตามเส้นทางที่กำหนดโดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตและเซ็นเซอร์คอยตรวจจับก่อนที่จะเกิดปัญหาขึ้น การบรรจุเม็ดผลิตภัณฑ์ลงขวดถูกควบคุมด้วยเครื่องนับเม็ดผลิตภัณฑ์ ฝาขวดถูกปิดด้วยแรงที่เหมาะสมพอดี เซ็นเซอร์สีฟ้าบนเครื่องจักรจะตรวจสอบขวดทุกขวดเพื่อให้แน่ใจว่าฝาขวดถูกปิดสนิท หลังการติดฉลากเซ็นเซอร์พิเศษจะตรวจสอบว่าการติดฉลากถูกต้อง ปลอกหุ้มป้องกันการเปิดจะถูกสวมลงที่ขวด เซ็นเซอร์ชุดสีเหลืองจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าแต่ละขวดมีปลอกหุ้มก่อนส่งผ่านเข้าไปยังอุโมงค์ความร้อนเพื่อผนึกปลอกหุ้ม เมื่อขวดถูกปิดผนึกทั้งภายในและภายนอกแล้วจะถูกห่อเข้าด้วยกันเพื่อเตรียมจัดส่ง ยูซาน่าทำการบรรจุผลิตภัณฑ์ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ขวดต่อสัปดาห์ My Health Pack ถูกคิดค้นขึ้นโดยยูซาน่าเพื่อช่วยให้ลูกค้าสามารถจัดโภชนาการเฉพาะส่วนบุคคลได้อย่างง่ายดาย เว็บไซต์ Interactive ช่วยให้ลูกค้าสามารถเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะสมกับรูปแบบการดำเนินชีวิตและความต้องการทางด้านสุขภาพ ข้อมูลนี้จะถูกส่งไปยังระบบการจัดผลิตภัณฑ์ My Health Pack อันทันสมัย ซึ่งจะนำผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าเลือกมารวมไว้ในบรรจุภัณฑ์ที่สะดวกในการรับประทานทั้งเช้าและเย็น My Health Pack แต่ละซองจะถูกตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญเมื่อถูกเคลื่อนออกมาจากเครื่องผลิต ชื่อลูกค้าจะถูกพิมพ์ลงบนกล่องที่บรรจุโภชนาการเฉพาะส่วนบุคคลสำหรับรับประทานใน ยี่สิบแปด วัน พื้นที่การผลิตของเรายังรวมถึงโรงงานผลิตและบรรจุส่วนผสมที่ได้รับการจดสิทธิบัตร สูตรผสมนี้ผลิตขึ้นเพื่อส่งมอบสารอาหารปกป้องผิวในผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณซานเซ่ ในแต่ละสัปดาห์มีผลิตภัณฑ์ยูซาน่ามากกว่า สองหมื่น กล่องถูกจัดส่งทั่วสหรัฐอเมริกา คำสั่งซื้อดำเนินการด้วยระบบ Pick Light ซึ่งจะระบุว่าผลิตภัณฑ์ใดนำไปบรรจุลงที่กล่องไหน และมีระบบติดตามผ่านระบบอัจฉริยะของสแกนเนอร์และเครื่องชั่งน้ำหนักเพื่อตรวจสอบของที่บรรจุในแต่ละกล่อง กระบวนการนี้ช่วยให้มั่นใจถึงความแม่นยำในคำสั่งซื้อ ซึ่งยูซาน่ามีอัตราที่น่าประทับใจสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่การพัฒนาจนถึงการจัดส่งผลิตภัณฑ์ยูซาน่ามีความมุ่งมั่นที่จะมอบผลิตภัณฑ์ที่มีความบริสุทธิ์ มีสถานะ ปริมาณสารที่เหมาะสม มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูง ทุกคนที่ยูซาน่านับตั้งแต่พนักงานในสายงานผลิตไปจนถึงผู้บริหารระดับสูง มีความมุ่งมั่นที่จะมอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีที่สุดในตลาด ทุกอย่างที่เราทำช่วยให้ลูกค้าของเรารักและรู้จักใช้ชีวิต ผมหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินไปกับการเยี่ยมชมการผลิตของเราและหวังว่าสิ่งที่คุณเห็นที่นี่จะช่วยคุณเข้าใจว่าเรามีความใส่ใจในด้านโภชนาการมากเพียงใด ผมขอเชิญชวนให้คุณทำความรู้จักยูซาน่ามากขึ้นเราเป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่นักการตลาดเราเติบโตขึ้นเป็นผู้นำระดับโลกด้านโภชนาการเสริมอาหารเพราะทุกคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และความมุ่งมั่นของเราในการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ของดรเวนท์ในการทำให้ผู้คนบนโลกมีสุขภาพดีขึ้น ลองสอบถามนักธุรกิจยูซาน่าหรือพนักงานยูซาน่าเกี่ยวกับความทุ่มเทในการกุศลทั่วโลกผ่านมูลนิธิยูซาน่าเพื่อสุขภาพดีที่แท้จริงที่ให้สิ่งสำคัญแก่ผู้ที่มีความต้องการมากที่สุด และคุณอาจจะสนใจว่าพลังงานที่นำมาใช้ในอาคารของบริษัทยูซาน่ามาจากพลังงานลมและแผงพลังงานแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และด้วยความกระตือรือร้นเกี่ยวกับโครงการรีไซเคิลทำให้เราสามารถลดปริมาณของเสียลงได้ครึ่งหนึ่งคุณอาจสังเกตเห็นภูมิทัศน์แบบประหยัดน้ำด้านนอกอาคารที่ได้รับการออกแบบพิเศษซึ่งช่วยประหยัดน้ำได้ถึงสองล้านแกลลอนต่อปี นอกเหนือจากห้องปฏิบัติการทั้งหมดสถานที่ผลิตและพื้นที่จัดส่งสินค้าที่คุณได้เห็นอาคารขนาด สามแสนห้าหมื่น ตารางฟุตนี้ยังเป็นที่ตั้งของแผนกต่างๆที่ได้รับรางวัลมากมายตั้งแต่แผนกไอทีแผนกการตลาดตลอดจนแผนกบริการลูกค้าภายใต้หลังคานี้เรายังมีสตูดิโอผลิตมัลติมีเดียที่สมบูรณ์แบบ คาเฟ่อาหารเพื่อสุขภาพและห้องออกกำลังที่เพียบพร้อมสำหรับพนักงานของเรา ผมภูมิใจที่อยากจะบอกว่ายูซาน่าได้รับการโหวตให้เป็นหนึ่งในบริษัทที่ดีที่สุดที่คนอยากร่วมงานด้วยในรัฐยูทาห์หลายครั้งพนักงานที่ทำงานที่นี่รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในพันธกิจของยูซาน่าที่ช่วยให้ผู้คนบนโลกมีสุขภาพดีขึ้น สิ่งที่คุณได้เห็นที่นี่ในวันนี้แสดงถึงมาตรฐานคุณภาพระดับโลกที่ยูซาน่าสร้างขึ้นสำหรับการดำเนินงานทั่วโลก มาตรฐานนี้ใช้กับทุกสถานที่ที่ผลิตผลิตภัณฑ์ยูซาน่าเช่นโรงงานใหม่ในสิงคโปร์ซึ่งผลิต My Health Pack สำหรับลูกค้าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและศูนย์กลางการผลิตอันทันสมัยของเราในกรุงปักกิ่งซึ่งผลิตผลิตภัณฑ์สำหรับลูกค้าในประเทศจีน ที่ใดก็ตามที่เป็นฐานการผลิตของยูซาน่าคุณจะได้พบมาตรฐานสูงสุดและความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศในอุตสาหกรรมนี้ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสละเวลาเพื่อทำความรู้จักเรามากขึ้น และหวังว่าคุณจะมีโอกาสที่จะสร้างความแตกต่างในชีวิต